สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxury Phone Insights และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2025 นั่นก็คือ Nokia Oxygen Ultra 5G ที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Nokia ในตลาดสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม Nokia Oxygen Ultra 5G ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดาแต่มันคือความลงตัวของเทคโนโลยี ดีไซน์และความหรูหราที่ผสมผสานกันอย่างไร้ที่ติ ตัวเครื่องมาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย ใช้วัสดุเป็นโลหะผสมไทเทเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบิน พร้อมฝาหลังกระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่ให้ทั้งความแข็งแรงและความเงางามแบบพรีเมียม หน้าจอขนาด 6.9 นิ้วเป็นแบบ Super AMOLED 2K บวกที่รองรับ Refresh Rate 144 Hz ให้ภาพลื่นไหลระดับเกมมิ่งพร้อมรองรับ HDR 10 บวกและเทคโนโลยี Dolby Vision ที่ให้คอนทราสต์และสีที่สวยสมจริง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการดูหนังระดับ 4K หรือแม้แต่การใช้งานกราฟิกขั้นสูง ในส่วนของกล้อง Nokia Oxygen Ultra 5G ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ กล้องหลังมาพร้อมชุดเลนส์ ZEISS Optics ถึง 4 ตัวความละเอียดหลัก 200 MP ที่ถ่ายภาพได้คมชัดในทุกสภาพแสง เลนส์ Ultra Wide 50 MP และเลนส์ Telephoto 20 MP ที่รองรับการซูมแบบ Optical ได้ถึง 10 เท่าพร้อมระบบกันสั่นแบบ Super OIS ที่ทำให้การถ่ายวิดีโอระดับ 8K เป็นไปอย่างลื่นไหลและเสถียร ด้านกล้องหน้าความละเอียด 64 MP แบบฝังใต้หน้าจอ Invisible Display Camera ไม่มีรูไม่มีติ่งหน้าจอทำให้ประสบการณ์การใช้งานจอเต็มนั้นเหนือระดับจริง ๆ มาดูที่สเปคภายในกันบ้างครับ Nokia Oxygen Ultra 5G ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 Extreme Edition ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดในปีนี้พร้อมแรมขนาด 16 GB และหน่วยความจำภายในเริ่มต้นที่ 512 GB ไปจนถึง 1 TB แบบ UFS 4.0 ความเร็วสูงสุดรองรับการใช้งานแบบ Multitasking ได้อย่างลื่นไหล และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมระดับ Triple A หรือเปิดแอปพลิเคชันหลายตัวพร้อมกัน ก็ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยครับ ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ Nokia AgOS บนพื้นฐานของ Android 14 ที่ถูกปรับแต่งมาอย่าง DUI เรียบหรูลื่นไหล ไม่มีโฆษณา ไม่มีบลวแวร์การันตีอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัย 5 ปีเต็มพร้อม AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้งานเพื่อปรับระบบให้เหมาะสมที่สุด เรื่องการเชื่อมต่อ Nokia Oxygen Ultra 5G รองรับเทคโนโลยี 5G คลื่น mmWave และ Sub -6 GHz ครอบคลุมการใช้งานทั่วโลกมีระบบ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 และ NFC ครบถ้วนรวมถึงพอร์ต USB-C 4.0 รุ่นใหม่ที่รองรับการถ่ายโอนข้อมูลระดับ 80 กิกะบิตต่อวินาที แบตเตอรี่ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว 100W แบบสายและ 60W แบบไร้สายพร้อมระบบชาร์จย้อนกลับ Reverse Wireless Charging อีกด้วยซึ่งจากการทดสอบใช้งานจริงสามารถดู YouTube ต่อเนื่องได้ถึง 15 ชั่วโมงแอร์และเล่นเกมต่อเนื่องได้นานกว่า 8 ชั่วโมง เสียงลำโพงจัดเต็มครับเพราะมาพร้อมลำโพงสเตอริโอแบบคู่ ปรับจูนโดย Dolby Atmos พร้อมระบบ AI Acoustic Tuning ที่ปรับเสียงตามสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะฟังเพลงเล่นเกมหรือดูหนังก็ให้ประสบการณ์เสียงที่สมจริงและหนักแน่น อีกจุดที่ต้องพูดถึงคือระบบความปลอดภัยที่โนเกียใส่ใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นระบบสแกนใบหน้าแบบ 3 มิติสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกและฟีเจอร์ AI Privacy Guard ที่ช่วยปิดหน้าจออัตโนมัติหากตรวจพบสายตาของบุคคลอื่นจ้องเข้ามา ด้านความทนทานตัวเครื่องผ่านมาตรฐาน IP68 กันน้ำกันฝุ่นและผ่านการทดสอบ MIL STD 810H ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับกองทัพสหรัฐอเมริกา ทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องนี้ใช้งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ สุดท้ายคือราคาครับ Nokia Oxygen Ultra 5G เปิดราคาที่ 42,900 บาทสำหรับรุ่น 512 GB และ 49,900 บาทสำหรับรุ่น 1 TB ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งในด้านวัสดุดีไซน์ฟีเจอร์กล้อง และพลังประมวลผล สรุปเลยว่า Nokia Oxygen Ultra 5G คือหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในปี 2025 เหมาะสำหรับสาย luxury ที่ต้องการทั้งความแรง ความงามและความมั่นใจในแบรนด์ระดับตำนานอย่างโนเกีย ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบลึกซึ้งหรูหราและตรงไปตรงมาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Luxury Phone Insight ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าขอบคุณครับ